สวัสดีครับ FC ของ IZE USED CAR ครับผม วันนี้ผมมีรถดีๆ สัญชาติอเมริกัน คุณภาพหรูระดับหลักล้าน มานำเสนอ 1 คัน ปีใหม่ๆ จัดให้ถูกๆ เบาๆ เป็นของขวัญปีใหม่ ให้พี่ๆ ชาว FC ได้เอาไปขับเที่ยวปีใหม่กัน ปีใหม่ๆ ราคาเบาๆ นะครับผม จากแบรนด์ Ford นะครับ แบรนด์สัญชาติอเมริกัน ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น ไม่น่าเชื่อนะครับ รถราคาหลักหมื่นคุณภาพหลักล้าน ปี 2012 นะครับ ตลาดขายแสนกว่าบาทขึ้นแน่นอน เราจัดให้ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม รถเป็นรถสีดำเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ราคาเบาๆที่จัดให้ไม่ใช่ว่ารถจะมีปัญหา ขับขี่นิ่มเงียบ ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน Airbag ABS ครบนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม วิทยุก็มีแบบบลูทูธด้วยนะครับผม กดเบอร์โทรศัพท์จากอันนี้ก็ได้เป็นออปชันของที่ฟอร์ดจัดมาให้ รถประวัติดีนะครับ เป็นของอาจารย์มหาลัยชื่อดัง ย่านศาลายา ขอไม่เอ่ยชื่อมหาลัย แต่ให้ดูสติกเกอร์เอาเองนะครับผม นี่ให้ตากล้องแผ่นสติกเกอร์เอาเอง เป็นของรถอาจารย์นะครับ พอดีอาจารย์แกไม่ได้ใช้งานแล้ว จึงแบ่งมาให้พวกเราชาว FC IZE USED CAR ได้ใช้งานกันนะครับผม ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผม ยางดอกหนา เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวนะครับ ตัวรถเอาไปบอกเลยแค่ ขับอย่างเดียว เติมน้ำมันขับอย่างเดียว ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็ม ไฟเลี้ยวมุมกระจกมีมาให้ นี่นะฮะ สวยงามนะครับ สีดำดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ บอดี้ สวย สีสันโดยรวมเงาฉ่ำ มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป ภาษียาวยันปี 67 เลยนะครับผม เดี๋ยวผมดูเดือนให้นะฮะ ภาษียาวยัน กรกฎาคม 67 นะครับ เอาไปใช้อีกเกือบปีเลยนะครับ บอกแล้วนะครับ จัดให้เป็น ของขวัญปีใหม่สำหรับลูกค้าชาว IZE USED CAR นะครับผม ชาว FC IZE USED CAR นะครับ ตัดหมอกมีนะครับ ตัดหมอกมีตามสไตล์ตัวท็อป กุญแจรีโมทนะครับผม นี่นะฮะ กุญแจรีโมทก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะฮะ ภายในนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า tweeter ที่ประตูนะครับผม ทั้ง tweeter ที่ประตูทั้งสองฝั่งนะครับผม เป็นตามสไตล์ตัวท็อปแอร์แบ็กพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ไมล์วิ่งมาแค่ 220,000 กว่ากิโล ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน เกียร์เปลี่ยนไม่มีกระตุก smooth ทุกอย่างนะครับ ไม่เชื่อลองมาทดลองขับได้นะครับ ไม่ได้โม้นะฮะ อย่าหาว่าเราโม้นะครับ ไม่เชื่อมาทดลองขับได้ อยากจะลองสัก 5 โล 10 โลก็ได้นะครับ หรือ 100 โลก็ได้ครับ แต่เลี้ยงข้าวผมด้วยนะฮะ ถ้าลองไกลนะครับ พาผมไปเที่ยวด้วย นี่นะฮะภายในก็สวยงามนะครับ เบาะยังดีนะครับ อาจจะมีสภาพตามการใช้งานบ้าง นี่คือความหมายของ สภาพคือรอยเลอะเปื้อนทั่วไปนะครับ วันนี้คาแคร์ปิดนะครับ เราใจร้อนอยากจะให้ FC ได้ใช้งานกันของดีๆ ถูกๆ แบบนี้ รถปี 2012 คุณภาพหลักล้าน แต่ผมขายแค่หลักหมื่นนะฮะหาที่ไหนได้นะครับผมพ่อค้าเอาไปต่อยังมีกำไรเลย ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมพาเพื่อนพาช่างมาเช็คได้เลย ถ้าโม้ว่ามันชนหนักมา พบตรวจสอบพบเจอ ผมยินดีเลี้ยงข้าวพร้อมให้ค่าเสียเวลากับคุณแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลุมอะไหล่กันบ้าง หลุมอะไหล่เดิมๆ ไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด เห็นไหมฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะฮะฟอร์ดนะครับ เป็นรถอเมริกันนะครับผม ขับนิ่มกว่ารถญี่ปุ่นเยอะนะครับผม นี่นะฮะ ได้คุณภาพหลักล้าน จ่ายเงินแค่หลักหมื่น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะฮะ กุญแจมีแบบรีโมท เดี๋ยวเรามาทดลอง ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่สตาร์ทแล้วนะครับ นิ่มเงียบมากๆเลย แอร์เย็นฉ่ำ โดยรวมยังสวยงามนะครับ รถถือว่าสวยงามแต่อยากจัดเป็นให้ของขวัญปีใหม่สำหรับชาว FC IZE USED CAR นะครับผม ได้รถคุณภาพดีๆ ไปใช้งานกัน เครื่องเดินนิ่งเรียบเลยนะครับผมนี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดี ไม่ได้หมกแต่อย่างใดนะครับ มีคราบไคลคราบฝุ่นตามการใช้งานทั่วไปเลยนะฮะแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะ มาแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ ขออนุญาตไม่ได้ชงให้นะครับ เนื่องจากคาแคร์ปิดนะฮะวันนี้ จัดให้แบบนี้เลยครับเรียวๆแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกในนี้มีมากมายเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเร่งเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับต่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต่อบลูทูธได้หรือเปล่าแต่เห็นมันมีปุ่มโทรศัพท์น่าจะ connect จากมือถือนะครับ แล้วก็สามารถกดโทรออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับแอร์นี่เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสารแน่นอนเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน ใส่ USB ได้นะฮะนี่นะฮะมีช่อง USB มาให้ด้วย นะครับ ไฟนะครับต่างๆ ใช้งานได้ครบเลยนะฮะนี่นะฮะ มีมาให้นะครับแอร์แบ็ก2ใบที่พวงมาลัยที่เก็บของมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่โอเคเลยนะครับ ได้ปีใหม่ๆ ปี 2012 เลยนะ ปี 2012 ถ้าไปซื้อรุ่นอื่นนี่ก็ต้องมีราคาต้องมี 300,000 ขึ้นนะฮะแต่คันนี้ผมจัดให้ในราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับผมที่วางแก้วก็มีมาให้ครบเลยนะครับ วิทยุเสียงดีเลยนะครับ เดิมจากโรงงาน
ไม่ใช่ฉันอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถอาจารย์ของมหาลัยชื่อดังแถวย่านศาลายานะครับผม บอกชื่อมหาลัยไปรู้เลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมที่จอดรถยังอยู่เลยนะครับผมนี่ฮะบัตรอนุญาตเข้าออกนะครับ มหาวิทยาลัย มีให้ด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับ อยากจะเอามาตอบแทน FC นะครับผมที่ ติดตามเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ให้ความกรุณา กับผมนะครับที่ให้ผมได้มีอาชีพนี้ได้แล้วก็ได้ติดตามได้ติชมมาตลอดนะครับคอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมก็เลยจัดรถดีๆแบบนี้ในราคาเบาๆมาให้เลยนะครับราคานี้คือราคาที่เราขายพ่อค้าได้พ่อค้าสามารถเอาไปทำกำไรได้นะครับผมแต่เราอยากเอามาให้ FC นะครับคัดสรรมาให้แล้วแล้วได้รถประวัติดีๆเป็นของอาจารย์ที่นำมาขายให้เราด้วยนะครับผมอาจารย์ก็รู้จักกันนะครับผมก็ให้ไปซื้อถึงบ้านเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นะครับก็ล้างแล้วก็มาลงขายให้เลยนะครับผม รถโดยรวมนะครับเท่าที่เช็คนะครับ ขับขี่ดีแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนิ่มเงียบเลี้ยวเลี้ยวไม่มีดังนะครับทุกอย่างไม่มีดังสีสันโดยรวมยังสวยงาม 80-90% ขึ้นผมถือว่าเป็นรถที่โอเคและค่าขับดีด้วยนะครับผมก็เลยเนี่ยฮะไม่ได้บวกเยอะไม่ได้บวกเยอะขอค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆเอามาให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะครับผมใครอยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ค่าส่งตามจริงนะครับไม่สามารถมาดูได้ก็วิดีโอคอลดูได้นะครับผมการส่งรถทุกครั้งต้องมีมัดจำทุกกรณีแต่คันนี้ขอมีข้อแม้หนึ่งอย่างนะครับเห็นราคาถูกๆแบบนี้นะครับราคาถูกๆแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้อยากเอามาให้เป็นของขวัญพี่ก็ให้ของขวัญปีใหม่กับผมบ้างนะครับพี่ๆ FC ของขวัญง่ายๆครับผมสำหรับพี่อยากทำให้ผมนะฮะแค่ ติชมมานะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วก็แนะนำผมว่าอยากได้รถแบบไหนอยากให้ผมทำรายการแบบไหนนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอยแชร์ให้ผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมได้ดำเนินการหารถดีๆมาใช้ให้พี่ๆได้ใช้บริการกันต่อไปนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมยังไงใครอยากได้คันนี้นะครับผมบอกเลยนะรีบจับรีบจองนะครับยกหูได้ยกหูเลยขอดูรูปได้เราถ่ายไว้เยอะแอดไลน์ดูรูปปุ๊บถ้าถูกใจมัดจำได้มัดจำเพราะว่าถ้าหลุดแล้วอย่าร้องไห้นะครับผมบอกเลยราคาดีๆแบบนี้ไม่ต้องรอถูกหวยคุณได้ของดีราคาถูกที่ IZE USED CAR จัดเป็นของขวัญปีใหม่ให้ไปเลยนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลองเลยเดี๋ยวคลิปนี้ลองยาวๆนิดนึง ผมลองให้เลยครับผม นี่นะฮะผมลองให้เลย คันอื่นก็ลองให้ได้นะครับแต่พอดีคันนี้อยากจะให้พี่ๆได้เห็นนะฮะลองสวิตช์สวาร์ทให้ดูเลยนะครับไม่มีปัญหานะฮะลองให้เลยนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามียูเทิร์นเดี๋ยวผม ใส่ยูเทิร์นให้เลยครับ นี่นะครับเครื่องเกียร์เปลี่ยนนุ่มเปลี่ยน smooth เลยนะครับผม โอ้ขับขี่ดีเลยนะครับ นี่นะฮะไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะครับคุณภาพหลักล้านขายได้ไงแค่หลักหมื่น นี่นะฮะคนอื่นเขาขายกันแสนกว่าบาทเราขายหลัก หมื่นมียัน160,000เลยนะครับที่ผมเห็นนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ ไปขออาจารย์เข้ามาครับผมบอกว่าจะเอามาให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่ๆ FC IZE USED CAR เขาก็บอกว่าดีน้องจัดไป เขาให้เรามาในราคาดีแล้วก็ให้พี่ๆ FC ในราคาที่ดีเหมือนกันหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ เดี๋ยวแถม